และนี่คือ part ที่สองของ Detective Club
ชีสน้ำเยิ้มไหม
น้ำเยิ้มบ้างเป็นบางทีแต่ถ้าเราไม่ได้เล้ารวมก่อนมันจะไม่ค่อยมีน้ำ
ชีสชีสชีส
ชีสไง
เอาอ่ะ เดี๋ยวนะตรงดูเงียบๆนะ
ศูนย์คะแนน
ศูนย์คะแนนกูก็ไม่จางมึงได้ตรงกูจะโค่นล้มมึงเอง
เฮ้ยเมาอะไรมา
ไม่เมาเลย
เยี่ยม
ตั้งใจทำงานที่เลย
ห้าบวกสี่บวกสามเป็น
สิบแปดดิวะสิบแปดดิวะ
เยี่ยม เก่งมากแน่แน่
พบกันอีกครั้งกับรายการคาสิโนโลเลและนี่คือ part ที่สองของ Detective Club เราก็ยังอยู่กับผม จำคุณรัฐ คุณตรง ไอสัตว์ดิม คุณเป้อารักษ์ คุณสงกรานต์ คุณเป้แซก มันแน่
สัปดาห์ที่แล้วเราเล่นกันไปครึ่งหนึ่งแล้วสรุปคะแนนนะครับก็คือตอนนี้คุณดิมนะฮะมีสิบสองคะแนนสูงที่สุดครับแล้วคุณเป้มีเก้าคะแนนตัวผมเองก็มีเก้าคะแนนครับคุณจัมมีเจ็ดคะแนนคุณเป้แซกมีห้าคะแนนคุณรัฐกับคุณสงกรานต์มีศูนย์คะแนนครับ
นี่นี่อาทิตย์แล้วมาป่ะเนี่ย
อาทิตย์แล้วมาใส่เสื้อด้วยแล้วสังเกตนะเป้ขออนุญาตมึงถอดได้ไหม
ตอนนี้เสื้อมึง
คนมันเปรียบเทียบเยอะ ไอ้จัด
โคตรเขินอ่ะ
ทุกคนฮะเสื้อตัวเดียวกันจริงๆนะฮะ
รัดรัดมือขึ้นกล้องมากมือ
ไม่มาจากทั้งภายนอกและภายในจิตใจกูด้วยแหละ
อ๋อ เน่าเฟะหมดแล้ว
ใช่เละเทะหมดแล้ว
วันนี้มาถึง อี พี สองครับผมเนี่ยผมสิบสองคะแนนใครจะสู้ผมได้แล้วมั้งจบไปเลยดีไหม
อ่ะจบทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่การแต่งตัวเนี่ยคุณผู้ชมไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ข้างล่างเขาเป็นท่อนนี้เหมือนนักนักข่าว
ผมใส่แบบโคนันยอดนักสืบนี่ใช่ครับ
จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วย
มึงเป็นอะไรเนี่ยเมาอะไรมา
ไม่เมาเลยผม
เยี่ยม
ตั้งใจทำงานเต็มที่เลย
ห้าบวกสี่บวกสามเป็น
สิบแปดดิวะสิบแปดดิวะ
เยี่ยม เก่งมากแน่แน่
เริ่มเกมกันที่คุณสงกรานต์เขียนคำไปแล้วโอเคเริ่มเกมกันเลยครับผม
โล่งเลยกู
ใบแรกครับป้าบเข้าให้
เป็ดหรืออะไรไม่ใช่เป็ดใช่ไหม
เป็ดอะไร
เข้าอะไรกับสิ่งที่มึงเขียนออกมา
ไม่ต้องพูดเป๊กกูไม่เชื่อมึงอีกแล้ว กูจะไม่เชื่ออะไรมึงอีกนี่ครับ
ผมนะครับ
ว้าวใช่เลย
นะผมเลือกอันนี้ครับ
นี่มีความน่าเชื่อถือเลย
โอ้โห
อะไรนะ
โทษนะโทษนะปกติแล้วพัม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 
เป็นยาอ่อนเป็นยาอ่อน
ของผมนะฮะคือใบนี้ครับ
ไม่ได้เข้าอะไรกับ keyword ทั้งนั้นแหละครับ
ป้าบเขาให้
เข้ามาแล้ว
โอ้
ผมเข้าใจคุณนะผมเข้าใจคุณ
ไม่ต้องมาเข้าใจกู กูเล่นคนเดียว
นี่ครับ
คือใบนี้ครับ
ลงกันครบแล้วฮะคุณสงครับคำที่คุณเขียนไว้ในกระดาษนั่นคือคำว่าอะไรครับ
ผมเขียนว่า กระหน่ำให้ยับ
โอ้โห ไม่นะตอนนี้ กูคิดถึงเพื่อนคนเดียวเลยนะ เอออยากอยากฟังอยากฟังแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไป
โชคดีที่มึงอยู่ท้ายๆค่อยๆคิดนะ
ๆเออโชคดีไป
ศูนย์คะแนน
ศูนย์คะแนนกูก็วิจารณ์มึงได้ตรงกูจะโค่นล้มมึงเอง
อ้าว คุณสงครับไพ่ใบแรกของคุณครับที่เปิดมาในคำว่ากระหน่ำให้ยับทำไมถึงเป็นตัวนี้
นี่ฮะมันก็มันมีลูกธนูใช่ไหมแบบพุ่งๆเข้าไปในในรูกลม
ทุกอย่างพุ่งมาใส่นี่หมดเลย
เออเออพุ่งไปเหมือนแบบยิงกระหน่ำให้ยับเลย
แล้วก็
เวียนเทียน
อันนี้คือหนูตัวผู้ทั้งหมดนะฮะ
แล้วตรงกลางคือ
หนูไม่ใช่หนูเหล่านี้
หนูเหล่านี้
รุมตัวเดียวกันเหมือนว่ากระหน่ำเหมือนกับกัดชีสให้ยับไปเลย
กระหน่ำมันให้ยับเลย
ชีสน้ำเยิ้มไหม
น้ำเยิ้มบ้างเป็นบางทีแต่ถ้าเราไม่ได้เล้ารวมก่อนมันจะไม่ค่อยมีน้ำ
ชีสชีสชีส
ก็ชีสไงเล้ารวมแบบ
ไม่ได้ให้ความร้อนก่อนอาจจะไม่ละลาย
อุ่นมันหรืออะไรเงี้ยเออฉะนั้น
พวกมึงมาด้วยกันสองคนนั่นแหละต่อมาคุณรัฐครับ
ของผมชัดนะ
ชัด
เอ้านี่ไง
มึงไม่คนหนึ่งคนที่กูอยากดู
นี่คือ
เรื่องอะไร
ภาพนี่คือพายุกระหน่ำและนี่คือกระหน่ำให้ยับไอ้นี่อ่านหนังสืออยู่หนังสือมันยับ
เฮ้ยกระหน่ำให้ตรงนี้มันยับ
ใช่ครับ
เราจะไปด้วยกัน เราจะไปด้วยกัน
มันเป็นฉากในหนังทั้งคู่
ครับ
นี่เป็นฉากที่กำลังโดนถล่มอยู่แล้วอารมณ์มันให้ยับหมาเหมือกระเด็นกระดังต้นไม้กระเด็นกระดอนใช่ไหมครับ เป็นผมเป็นซีนหนึ่งในหนังฮะ
ไม่เชื่อคุณอ่ะผมไม่เชื่อคุณไม่มีอะไรไม่เชื่อเฉยๆนี่แหละ
ของผมครับอ่าเหมือนกับกำแพงซิปอะเนาะป้อมปราการซิปนะก็คือว่าสมมติถ้าอันนี้เปิดมาปุ๊บเนี่ยเข้าไปหัวหมูทะลวงฟัน
กะว่าแหวกซิปลุย
กระหน่ำไม่ยับนี่อันนี้คือโหเนี่ยยับแบบเข้าไปแล้วก็จะหมุนมาพายุเลย ทำลายล้างทุกอย่าง
เหมือนพายุเพิ่งออกมาเมื่อกี้เลย
กระหน่ำ
เดี๋ยวนะตรงดูเงียบๆนะ
อ่าประมาณนี้อันนี้คุณเป้ครับเป้อารักษ์ครับ
คลื่นถล่มกระหน่ำให้เรือยับ
ครับผมแล้วรูปสองนี่แม่งคืออะไรครับ
โดนแดกให้ยับแล้วนี่มันปากจระเข้
มึงพามันไปไหนมาแล้ว
ต่อไปตามคุณตรงฮะ
เด็กผู้หญิงหนึ่งคนอยู่ท่ามกลางสิ่งที่น่ากลัวทั้งหลาย
ที่ที่จะมาทำร้ายเธอ
ถ้าเกิดเราโดนพายุกระหน่ำแล้วเราจะสะบักสะบอมแบบนี้
ปลิวกระเด็น
เอาไหน
อันเนี้ยมันเป็นการยิงแทงแทงกระหน่ำแทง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 เข้าไปปุ๊บยิงแทงจนยับจนพังสภาพพัง
พังพัง
อ๋อคือตัวเนี้ยโผล่มาปุ๊บแทงจนเรือพังมาแบบ ตกอยู่ก้นสมุทรเลย
ใช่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 
ที่คนช่วยทุกคนเลยเนี่ย
ถามไม่ใช่ก็ถามไม่ใช่ว่าอย่างนั้นหรือเปล่า จะได้แปลเป็นภาพที่ให้
งั้นขออนุญาต rerun อีกทีได้ไหมฮะ แต่ไงนะ
มันเป็นซีน มันอย่างนี้มันเป็นซีนในหนังคือมันมีการถล่มให้ยับ
หนังเรื่องอะไรก่อน
อ่าบาเกดอนก็ได้อะเราเราหางไม่ชนเข้ามาปั้มปึ๊บหมาเหมือไม่กระเด็นไอ้ยิดกระถางต้นไม้ก็ลอยอยู่นี่
เออ
พี่เข้าใจ
มีใครไม่เชื่อใครอะไรไหมคุณส่งไม่เชื่อใครหรือเปล่า
ผมอยากลงจ
เออเห็นไหม
ำลองจำ
ผมอยากลงจ้ำเหมือนกัน
ปกติจำจะแน่นกว่านี้จำเบาไปอันนี้อย่างของเขาอาจจะไม่ make sense แต่ผมดูสภาพคุณแล้ว
ใช่ใช่ใช่
คุณก็อาจจะมีความหลอนนิดนึง
ผมว่าผมก็เชื่อพี่จำว่ะ
พี่สงฮะพี่สง
เฮ้ย
เป็นโหวตกูเหรอ
ผมให้พี่ตรง
ตอนนี้คะแนนโหวตนะฮะอยู่ที่คุณจ้ำสามคะแนน คุณเป้ sax สองคะแนนและอยู่ที่ผมสองคะแนนครับผม
ครับผมไปเลยฮะ
คุณจ้ำสมุดคุณโล่งใช่หรือไม่
ไม่ใช่ไม่โล่ง
โล่งไหมนะโล่งสัตว์โล่งสัตว์
จ้ามึงเพื่อนมึงรู้จักมึงดีขนาดนี้วะมันดูไม่ออกเลยมันนิ่งมากเลย
สรุปคะแนนนะครับผม คนที่จับคุณจำได้นะครับ มีผมนะครับได้สามคะแนน คุณแซคนะฮะคุณเป้แซคได้สามคะแนนนะครับแล้วก็คุณรัฐมีคะแนนแล้วครับสามคะแนนครับ
ต่อไปตาผมแล้ว ผมได้เขียนคำไว้แล้วนะครับคำที่ผมเขียนไว้นะฮะตลกมากนะฮะใครที่เปิดอ่านแล้วไม่หัวเราะแสดงว่าคุณคือโล่งนะครับเชิญหยิบครับ คำที่ผมเขียนไม่ตลกเลยนะฮะใครหัวเราะนะคนนั้นโล่ง เดี๋ยวผมจะเปิดใบแรกนะครับผม
กบ
ผมครับ
รูปที่สองนะฮะ
โอ้ชัดเจนเลย
โอ้โห
สำหรับผมคุณโอเค สำหรับผมคุณโอเค
ครับผม
โอ้ ตอนนี้ทุกคนก็วางไพ่ครบแล้วนะฮะคำที่ผมเขียนลงไปในสมุดเล่มนั้นนะครับคือคำว่ากรมสรรพากรครับผม นี่คือเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรนะครับผมคนนี้นะฮะแล้วก็ส่งจดหมายมาที่บ้านกูบอกว่ากูพยายามเลี่ยงภาษีนะฮะ
เออ
แต่ว่า
มึงเลี่ยงไหม
เลี่ยงภาษีครับ
ผมนะครับกบนี่ก็เป็นเหมือนกรมสรรพากรที่เราต้องเอาเงินไปถวายเขา
นะเดี๋ยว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 เราเราเรารีบอ่ะ
นี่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 ก็กบเขาเป็นคนไหนเห็นเหรียญที่เขามีอยู่ไหมคือทุกคนเนี่ยนี่คือนี่คือกรมสรรพากรไง
ครับผม
นั่นนี่เงินอยู่นี่
อ่าแล้วเราก็ต้องเอาเงินให้เขา ทำไม่ได้มันก็โดนยึดทรัพย์แบบนี้ด้วยอีกาแบบนี้นี่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไปยึดทรัพย์ ดังนั้นคุณก็ต้องจ่ายภาษีให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับอย่างพวกเราทุกคนนะฮะ
ของผมครับกรมสรรพากรครับทุกคนจะต้องผ่านเขาคือเดี๋ยวเขาจะตกโดนไม่โดนเดี๋ยวเขาตกโดนเองอ่ะ
อ๋อเป็นคนตรวจ
เป็นคนตรวจแล้วสุดท้ายว่าสุดท้ายที่เขาได้ตังค์มาทั้งหมดอ่ะเขาไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจับสิ่งที่เขาทำได้แล้วก็เอาตังค์เข้าไปบริหารประเทศนี้
คุณอารักษ์ครับ
ฟังคุณอ่ะ
ตอนแรกกรมสรรพากรเนี่ยก็เหมือนประตูที่เราเข้าไปไม่ได้ถ้าไม่ถึงเวลาที่เรายื่นภาษี
เริ่มมาก็หาแล้วเอาอีกทีนี้กรมสรรพากรเหมือนประตูที่เข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้เพราะว่าเราจะเข้าไปได้เฉพาะช่วงเวลาสามเดือนที่เราจะยื่นภาษีเท่านั้นแหละเข้าไปแล้วก็เดินออกมาเพราะเราจ่ายภาษีเรียบร้อยแล้วเราก็เดิน
ปิ้งปองปิ้งปอง that's correct จ่ายเรียบร้อยแล้ว
ผมนะฮะ
ตก
กรมสรรพากรก็คือขุมทรัพย์ที่เขามีนะฮะอยู่ในเมืองที่เขามี
มีภาษีมีอะไรมากมายประมาณนี้
ครับ อันนี้สภาพของเราหลังจากเราเจอกรมสรรพากร จ่ายภาษีเสร็จปั๊บแล้วก็ลื่นเริงไปตกปลากันจนลืมเวลาจนไม่เหลืออะไร
แต่ในรูปดูเศร้าๆนะ
คุณคิดเองจ่ายไปเสร็จแล้วตกปลาตกปลาอย่างเงี้ย ติดกันดีจะได้เมียแดกคนนี้ไอ้เหี้ย
ก็กรมสรรพากรอ่ะจะมีโทรศัพท์เวลาโทรไปไปตามล่าคนแบบเนี้ย
นึกออกนึกออกนึกออก
ไม่อันนี้คือสรรพากรที่จะไปตามล่าคนอ่ะคุณวางก็ได้อ้าว
แล้วแต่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 
แต่กูอยากรู้ของมึง
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่กรมสรรพากร
เจ้าหน้าที่มีหลายคนหลายชาติเลย
หรือว่าเป็นกรมสรรพากรซึ่งมีสายตาสอดส่อง
ผมอ่ะผมว่าคุณอ่ะโอเคตอบโจทย์มากเลย
ใช่
ชัดกว่าผมอีก
ใช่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 มาใครมาใครมา
ของคุณตรงก็ความหมายดี
เอออ่า
เหมือนเหมือนเหมือนเห็นภาพปัจจุบันอะไรเงี้ย ผมขั้นเกลียดประตูทางเข้าทางออกคุณ อะไรของคุณเนี่ย
ไพ่มันไม่มีแล้วก็จริงๆอย่าเลือกผมเลยครับถ้าคุณอยากได้คะแนน
นี่ กูเลือก
ของคุณดิมมีใครสงสัยคุณดิมไหมฮะ
ผมสงสัยแต่ก็ก้ำกึ่ง
ผมว่ามันประหลาด
ผมว่าผมว่าโยนให้ดิมอ่ะ
ผมว่าจำ
ประตูจังไรมึงนี่แหละกูจะกูจะเอาประตูมึงอ่ะ
ไม่ใช่
ผมว่าคุณอารักษ์
ผมว่าจำ
ผมว่าคุณจำ
กูกูโยนมึงก่อนเลยไอ้สัตว์
เชิญครับผมออกจะชัดขนาดนี้
ไอ้ส่งนี่ก็ไม่ธรรมดานะจริงๆแล้วไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่แต่กูชอบชอบเรื่องลูกตามันด้วย
เฮ้ยรูปเขาคอนเซ็ปต์มัน
แต่ลูกตาเขาแอบหยิบมั่วเหมือนกันนะ
เฮ้ย
มีความสุดหยิบมั่ว
อ่ะเอาไปด้วย
คือไพ่กูมันมันไม่มันไม่เหมือนเว้ยแต่ไม่ใช่เว้ยเชื่อเชื่อโดนหลอก
มามามา
อ่ะตอนนี้นะฮะคะแนนเทไปที่คุณอารักษ์นะครับ
ครับผม
คุณเป้อารักษ์ครับของคุณโล่งไหมฮะ
เอาพี่
ไม่โล่ง
เหลือสองคนครับ
ขอดูคุณดิมก่อนเนี่ย โล่ง
สรุปคะแนนนะครับคุณอารักษ์นะครับได้ไปสามคะแนนคุณจ้ำได้ไปสามคะแนนครับผมแล้วก็คุณดิมได้ไปอีกห้าคะแนน และคุณรัฐได้ไปสี่คะแนน
ในที่สุดก็มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใดๆผมมาจับเลยดีกว่า
บอกว่าคุณแซคเป็นคนเขียน
ง่ายได้ง่ายได้ชื่อผมง่ายได้
มึงเฟก
ไม่มีอะไรข้างในเลยใช่ไหม
ฮาวอ่ะ มีคนฮาวอ่ะ
ใบแรกของผมนะครับถ้าดัง เฮ้ยคุณนี่มันใช้ได้
เอาเหี้ยเลยวะ
Welcome
อุ้ย
อะ
เป๊ะเลยว่ะ
เรื่องเดียวกัน
มึงคนตลกจริง
ครับ อันนี้นิทานเรื่องอะไรวะเนี่ย สมมติเป็นนิทานนี่คือเหี้ย
มีกันไกรมีมังกร
นั่นนั่นนั่นรู้จักด้วยว่าใครเป็นใคร
ใช่ไหมวะ เออใช่แหละ
ใช่หรือเปล่าโล่งหรือเปล่า
เหี้ยมึง
ชัด
ชัด
ชัดเลย
ชัดมาก
ชัดเลย
มองไม่ชัดเลย
ผมเขียนคำว่าผู้ว่าราชการครับ เอาแล้วไอ้คนที่มึงว่างเปล่าอยู่ตอนนี้เนี่ยอ่าก็นี่ครับเป็นผู้ว่าครับผู้ว่ากล้วยนะครับสั่งงานนี่สั่งเอกสารเอกสารไปส่งตาม ตามอำเภอต่างๆของที่เขาดูแลจังหวัดนั้นอยู่นะครับ
พวกมึงไม่ได้คนเขียนมึงก็แหละ
นายอำเภอก็ถือเป็นผู้ว่าราชการไงแล้วชื่อกล้วยไหมกล้วย
โอเคพอ
ไปต่อครับคุณดูเมอเมอนะ
ผู้ว่าชอบออกทีวีไง
อ๋อ
ถ้าผู้ว่าดีนะจังหวัดจังหวัดดี
คุณเห็นหมวกผมเปล่าคุณเลยเอาหมวกมาเมื่อกี้
ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยคนเนี่ยเหมือนกับเป็นแบบเป็นชาวนาปลูกมะเขือเทศถ้าเกิดว่าชาวนาดีมะเขือเทศก็โตเร็ว
อันนี้คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
ใช่ผู้ว่าเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดปลูก ปลูก
มะเขือเทศ
ถ้าเป็นชาวนาที่ดีรับรองว่าได้พืชผลที่ดีแน่นอน
ก็คือมะเขือเทศจะขึ้นสะดุ้งปูด
ก็เลยว่าให้เขาเป็นเนี่ยชาวนาเพื่อจะปลูกจังหวัดหรือว่าอะไร
ครับผม
ผู้ว่าก็เป็นเหมือนมังกรที่ควบคุมทั้งจังหวัด
อ๋อ
แล้วเวลาเขาอยากเปลี่ยนกฎหมายเปลี่ยนเอกสารแล้วเขาก็เปลี่ยนได้เขาก็ตัดกฎหมายเปลี่ยนเอกสารเลย
ผู้ว่าเป็นดั่งกระบอกเสียงของประชาชนครับ
เฮียไม่ได้เฉยว่ะ
การที่เขาจะมาได้เขาต้องโหวตได้ที่หนึ่งก่อนนะครับเขาถึงเป็นผู้ว่าได้ครับ
What the fuck
เอ้ยผู้ว่าเขาแต่งตั้งไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ผู้ว่าแต่งตั้ง
กูนึกว่าเลือกตั้ง
มีแค่ผู้ว่ากรุงเทพที่โหวต
กูจะเริ่มจากอะไรดีวะ
อ้าวเฮ้ยเอาแล้วไง
แต่ที่ช่องเราอ่ะ
คือมันเป็นรูปแรกก็เหมือนกับว่าเราเราเปรียบผู้ว่าคือคนเนี้ย
คือมัมมี่
ที่เดินออกมาแล้วแบบอ่ะไปทำงานก็อาจจะต้องกินกาแฟหรืออะไรเงี้ย
มัมมี่ไปกินกาแฟ
ไม่ต้องเป็นผู้ว่ากินกาแฟได้
แต่ว่าแต่ว่างานของผู้ว่าเนี่ยบางคนอาจจะมองเหมือนว่ามันสวยงามเหมือนกลีบกุหลาบแต่ถ้าคุณมองดีๆคุณจะเห็นหนาม
ใช่เลยน้ำ
ใช่เลย
หลาน้ำนรเดช
แหนมแหนม
การทำงานมันก็มีอุปสรรคมีขวากหนามอยู่แล้วหรืออะไรเงี้ย
คุณสงครับ
จะเป็นผู้ว่าได้ก็เส้นทางก็ไม่ง่ายนะครับผมก็มี
Game of Thrones นะถึงบัลลังก์ได้
อ่า ใช่กว่าถึงบัลลังก์ได้ แต่พอถึงได้ก็จะสามารถมองได้จากมุมสูงอะ
โอ้โห
มี vision มีวิสัย
สมกับเป็นในสงกรานต์จริง
แน่ไง
เออแต่กูอยาก
เห็นไปชมว่าผมเป็นคนตลกยังไงฮะตลกไง
ผู้ว่าดาวรถสีแดง แล้วก็เป็นผู้ว่าจังหวัดราชบุรีนี่อำเภอสวน
สวนผึ้ง
ชัดที่ผมว่าชัดเลยนะ อันนี้แถมมากเหมือนกันนะ
ผมคิดถึงผู้ว่าที่ดาวรถสีแดงแล้วเป็นผู้ว่าจังหวัดราชบุรีเลยในหัวผม
ในหัวมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
ใช่พอเปิดมาปุ๊บผมคิดภาพ
คิดภาพนั้นออกมาเลย
ใช่ครับผม
ผมคิดว่าเออกระบอกเสียงตอบเร็วมั่นใจมีคนชี้ฟ้ารู้อยู่แล้วนี่ผู้ว่าคือความหมายชัดเจนเลยไอ้ตัวนี้ก็เตรียมเรื่องราวมาดีว่าผู้ว่านี่คือเจ้าถิ่นมังกร
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้เกลผมเชื่ออยู่แล้วมีการบัลลังก์
อ่ามีบัลลังก์มีบัลลังก์มีบัลลังก์มองจากมุมสูง
ผู้ว่ากล้วยของคุณได้ได้อยู่แล้ว
เขาเขาเป็นคนเขียน
มัมมี่ตอนนี้ผมที่ผมงงอยู่นะมัมมี่ดอกกุหลาบกับรถสีแดง
รถสีแดง
พึ่ง
เออ
คุณรู้ไหมผมงงใครมึง
อะไร
พูดยาว
มันเอาหมวกมา มันเอาผลไม้
มาตามมาผมคือผมแค่เป็นคนเขียนผมไงผมก็เลือกพี่ดิมของเราเนี่ยคือไม่ไม่ใช่อ่ะ
มะเขือเทศไอ้สัตว์ชาวนาปลูกมะเขือเทศ
มะเขือเทศมะเขือเทศโตอะไรของเขาไม่รู้
คือมึงไถเก่งกว่านี้
แต่ผมห้ามเลือกพี่ดิมใช่ป่ะ
กูไปรัฐนะกูไปรัฐนะ
ผมไปนี่ดีกว่า
กูจับไปดิม
เอาแล้ว
เอาแล้วฮะ
มึงก็ด้วย
เอาครับ
ผมผมเชื่อว่าพี่ไม่โล่งแต่ว่า
หมั่นไส้
แต่ว่าอะไรวะ
มีคนโหวตผมว่าผมน่าจะเป็นตัวโล่งเนี่ยมีสี่เสียงคุณเป้ไม่มีใครว่าเลยคุณตอมไม่มีใครว่าเลยคุณจ้ำสองเสียงคุณสงก็ไม่มีใครว่าเลยครับคุณรัฐมีหนึ่งเสียงจากผมคุณเป้ไม่มีใครเลยตอนนี้ผมจะต้องเปิดคนแรกว่าผมน่ะโบจริงหรือเปล่านะฮะคำตอบผมนะครับก็คือผมมีคนเขียนครับผู้ว่าราชการครับผม
จำเหรอ
ใครวะ
จำจำ
มึงแล้วแหละรัฐโทรมาดิ
เฮ้ย
ใครวะ
เป้ชัวร์
มึงดิจับเร็วมึงจับ
ตอนนี้นะครับหลังจากเกมที่เราเล่นมาทั้งหมดนะครับผมคุณดิมกับคุณเป้นะครับมีคะแนนเท่ากันอยู่ที่สิบเจ็ดคะแนนครับผม
โอ้ โอเค
เรามีผู้ชนะได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะมาจับเหรียญแห่งคะแนนกันนะครับ
อยากให้พี่เป้ได้
มีอยู่สองเหรียญถ้าถ้าใครจับได้เหรียญที่มีคะแนนเยอะกว่าเป็นผู้ชนะของวันนี้นะครับผม
หยิบเลยครับหยิบอ่ะผมหยิบวันนี้นะครับหนึ่งสองสามครับ
สิบห้าปีที่ไปออกเกมโชว์มาไม่เคยชนะเลย มาออกที่นี่สองสองเกมชนะสองเกมเลย
คนชนะต้องดีใจไม่ต้องไม่ต้องปลอบใจคนชนะเพื่ออะไร
โอ้ลูกเอ้ยเพิ่งเคยเห็นคนเล่นเกมชนะแล้วแบบโอ้โหไอสัตว์อย่างเงี้ย
คือโทษนะถ้าออกกล้องได้คือเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยวันนี้มาเพื่อจะแพ้วันนี้มาเพื่อจะเป็นตัวเซอร์ตัวซื่อให้เพื่อนแกล้งแต่คุณน่ะเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวจริงคุณเป้ยินดีด้วยครับ
ไม่ต้อง save เป้นะฮะแฮชแท็กไม่ต้องมานะฮะอันนี้กล่องแห่งสปอนเซอร์นะครับตรงนี้นะฮะกล่องแห่งสปอนเซอร์นะฮะชิ้นแรกที่คุณหยิบขึ้นมาคือ
แก้ว
แก้วนักสืบทีมนักสืบคือว่าเอาไว้ส่องพฤติกรรมพฤติกรรม
เฮ้ยแจ๋วว่าแจ๋วว่า
ไม่ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ทุเรศ
ของผมเอง
ดีมากครับดีมาก
ชิ้นที่สองฮะ
เฮ้ย
แป้ง
เอามาทำอะไร
เอามาทำอะไรวะ
ของผม
มันใช้งานยังไงมันใช้งานยังไง
อ้าวก็เวลาพังตัวไง นักสืบให้ให้ผมลองใช้ดูก็แล้ว
ไม่ใช่ใช้กับกูนะ กูสู้จริงๆนะ
กูสู้จริงๆนะ
ดีดีพอๆกับหนังติ๊ก โอ้ยโอ้ยวิกบาบรัสทำไมอ่ะ
ของใคร
ของใครของใคร
ของผมเอง
คืออะไรครับ
สายสืบอ่ะมันต้องมีการปลอมตัว
แล้ว
เมื่อมีการปลอมตัวคุณต้องใช้วิก
โอ้เช่
เปลี่ยนเป็นเพศจากชายเป็นหญิงใส่วิกเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยทำจริงเฮ้ยทำจริง
อ่ะ และของขวัญชิ้นนี้ของใครครับผม
โอ้
โอ้จำไม่ได้
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เฟนเดอร์ว่ะ
เฮ้ยโชว์โชว์กล้องโชว์กล้องเปิดโชว์กล้อง
เฮ้ย บ้า
เฮ้ยดี
จริงเหรอเฮ้ย
อันนี้เป็น set up เอ่อเป็นเป็นเซตสำหรับเอาไว้ set up กีตาร์ custom shop ของกีตาร์
เหมือนรู้ว่าใครจะได้
โอ้เช่
ได้มาสองอัน
คุณดู detail แบบเป็นของ custom shop
สุดยอดอ่ะ
นักสืบยังไงฮะ
นักสืบยังไงนักสืบยังไง
นักสืบต้องต้องไขคดี อันนี้มึงจะเอากี่ไขอ่ะ
เฮ้ยสุดยอดว่ะ
สบายนะแบบแบบนี้พวกนี้แบบทาหน้าใสด้วย
ครีมไม่ครีม
นี่คือเอาไว้ซ่อมกีตาร์เลย
เออ
อืม
เยี่ยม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 
เก็บไว้อย่างดีครับ
สุดยอดสุดยอด
เชลหล่อลื่น
ของผมครับ ไม่ใช่สายสืบธรรมดาครับของเรา
สายสืบพันธุ์แน่นอน
สายสืบพันธุ์ถูกต้องครับ เฮ้ยเป้ถอดเอาดิ
เปล่าของผมฮะนี่ครับเป็นเป็นอ่า detective coat นะครับเป็นสำหรับเป็นชุดคลุมแบบเหมือนธาราวดีรีสอร์ทแอนด์สปาครับ
เอ๊ะตรงมันคือที่ไหนเหรอ
มันคืออาบอบนวดครับ
รับไปเลยครับคุณพี่ครับ
ไปกับครูฮะเอาชุดคลุม
Detective coat ไง
สุดท้ายคุณเป้ครับ
ของมึง
สายสืบต้องปลอมตัวต้องมีมาร์คหน้า
ไหนลองปลอมให้ดูหน่อยพี่
อย่าเลยเดี๋ยวไปปลอมที่
อันนี้ปลอมยากใช้แป้งดีกว่า
อันนี้ป๊อปแป๊บเดียวเลย หลับตาแป๊บเดียว
ไม่เชื่อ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 
อ่าได้ดิ
ขอบคุณมากนะครับทุกคน
ครับผม
แล้ววันนี้ครับผม สอง อี พี สนุกสนานมากมายนะครับ ขอบคุณเป้ sax ครับ ขอบคุณสงกรานต์ขอบคุณเป้อารักษ์ครับผมวันนี้ขอบคุณมาก ๆ อีกทีหนึ่งอย่าลืมนะครับทำยังไงบ้างคุณจำถ้าชอบรายการนี้
กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ Tattoo Colour ที วี ครับผม
และเรายังมีพื้นที่สำหรับสปอนเซอร์อีกมากมายครับผม แล้ววันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีครับ